Hello Good morning everyone. วันนี้นะคะครูตาลจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะคะ กับนักให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะสำหรับวันนี้อยากรู้หรือยังคะว่าครูตาลนำเนื้อหาเรื่องอะไรมา สอนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหานะคะที่คุณครูจะนำมาสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของการยกตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ให้กับนักเรียนระดับชั้นป หก เนี่ยได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวอย่างที่ครูตาลจะนำมายกเนี่ยเพราะว่านักเรียนจะต้องเขียนนะคะ เรื่องราว ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นเนี่ยของนักเรียนนะคะ ในใบงานของครูตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอย่างที่ครูตาลนำมาเนี่ยคืออะไรนะคะ คือสถานที่ไหนนะคะ อ่ะเขาบอกก่อนอื่นนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยสามารถทำให้เราทราบเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะ โดยตรงเกี่ยวกับความเป็นจริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะ เลือกหรือกำหนดหัวข้อในการศึกษานะคะ จะต้อง อ่าเราจะต้องมีความต้องการที่จะรู้เรื่องราวนั้นจริงๆนะคะ จึงตั้งหัวข้อนั้นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการทบทวนความรู้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยในการเราที่เราจะสืบค้นข้อมูลหรือศึกษาเรื่องราวนะคะ ใดเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเกิดจากห้าขั้นตอนนี้เลยนะคะหนึ่งนะคะจะเป็นขั้นตอนของการกำหนดหัวข้อนะคะ ก็คือการตั้งเรื่องตั้งชื่อเรื่องนะคะเราเรื่องราวที่เราเนี่ยต้องการที่จะศึกษาเช่นนะคะยกคุณจะยกตัวอย่างเช่น ความเป็นมาของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะเนี่ยคือการกำหนดหัวข้อเรื่อง ดังนั้นเนี่ยเรามีความต้องการที่จะศึกษาเรื่องอะไร หรืออยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ ของจังหวัดไหนสถานที่ไหนนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรเนี่ยขั้นแรกเลยคือเราต้องกำหนดหัวข้อก่อนนะคะ ว่าเราต้องการจะศึกษาเรื่องอะไร สองนะคะจะเป็นขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลค่ะนักเรียน การรวบรวมข้อมูลเนี่ยอาจเกิดจากการสอบถามข้อมูลจากผู้ที่รู้เรื่องราวของเหตุการณ์นั้นๆนะคะ หรือค้นคว้าจากเอกสารหรือตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เพื่อ ที่เราเนี่ยจะได้ข้อมูลนะคะ รวบรวมข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดนะคะ และหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาได้มากที่สุดแล้วนะคะ เท่าที่เราจะหาได้นะคะ หรือคิดว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมากเพียงพอแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สามค่ะนักเรียน ซึ่งขั้นตอนที่สามนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูลนะคะ การตรวจสอบข้อมูลเนี่ยเราจะนำข้อมูลที่เราได้ทั้งหมดนะคะ มาแยกเป็นแขนง แยกเป็นหัวข้อต่างๆนะคะ แล้วนำหัวข้อต่างๆ หรือหัวข้อที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ มาเปรียบเทียบเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นๆนะคะ และให้ข้อมูลที่เราได้มานั้นนะคะ มีความถูกต้องและเป็นจริงมากที่สุดนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนที่สามของการตรวจสอบข้อมูลเนาะและหลังจากนั้นค่ะเราจะนำไปสู่ขั้นตอนที่สี่ค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลที่มีความที่นักเรียนคิดว่ามีความถูกต้องและน่าเชื่อถือมากเพียงพอแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มได้ข้อมูลที่ กระชับมากขึ้นนะคะ จากนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลเหล่านี้มานะคะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่ค่ะนักเรียน ก็คือขั้นตอนของการจัดเรียงลำดับข้อมูลนะคะ การจัดเรียงลำดับข้อมูลเนี่ยก็คือการ เรียงลำดับตามช่วงเวลาเหตุการณ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเอา list รายการเลยว่าณเวลานี้เท่าไหร่หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะ เราจะมาเรียง ตามลำดับนะคะ ความสำคัญ ต่อมาค่ะนักเรียนเมื่อเราเรียงข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ และเป็นจริงที่สุดแล้วนะคะ เราจะนำมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะนักเรียนก็คือขั้นตอนของการนำเสนอข้อมูลนะคะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลนะคะ นักเรียนจะสามารถทำออกมาได้ได้หลายรูปแบบเลยนะคะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ นักเรียนอาจจะนำทำออกมานะคะ ในรูปแบบของการเขียนบันทึกไว้ในหนังสือนะคะ ก็ได้หรือสองนะคะนำมาออกมาในรูปแบบของการจัดนิทรรศการให้ความรู้ก็ได้นะคะ หรือนะคะนำออกมาโดยวิธีการออกมาหน้าชั้นเรียนนำเสนอนะคะเล่าสู่ให้เล่าสู่กันฟังระหว่างครูและเพื่อนๆนะคะ เพื่อนำเสนอข้อมูลที่ตนเองเนี่ยได้ศึกษามานะคะ เพื่อให้ คนอื่นเนี่ยได้ทราบด้วยว่าเรื่องที่เราศึกษาเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ เราสามารถเอาออกมา present นะคะ เป็นคำพูดก็ได้ เป็นตัวหนังสือก็ได้ หรือเป็นนิทรรศการก็ได้ หรือเป็น paper นะคะ เป็นกระดาษก็ได้นะคะ เราสามารถ นำเสนอข้อมูลนะคะ ได้หลายรูปแบบเลยนะคะอ่ะ ต่อมาค่ะนักเรียน จะครูจะยกตัวอย่างของการศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นนะคะ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้ข้อมูลที่ครูนำมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอ่าสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ นี่ก็คือภาพของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ แล้วก็เว็บไซต์นะคะ ที่คุณครูมาก็คือจะเว็บไซต์นี้เลยนะคะ ก็คือนำข้อมูลจากเว็บไซต์นะคะ เพื่อมานำเสนอให้อ่าอีกทีหนึ่งนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะเขาบอกว่าการศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นนะคะ ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะหนึ่งเลยต้องกำหนดหัวข้อเพื่อที่จะศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่น เกี่ยวกับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องตั้งหัวข้อขึ้นมาเลยนะคะว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควสร้างขึ้น เมื่อใด และเหตุการณ์ใดนะคะ หรือถ้านักเรียนอยากเอาข้อมูลในท้องถิ่นนักเรียนเนี่ยอาจจะตั้งขึ้นมาว่า อ่าวัดโบราณสถานวัดหอย ถูกสร้างขึ้นเมื่อใด และสร้างขึ้นหลังจากเหตุการณ์ใดนะคะนี่คือการยกตัวอย่างหัวข้อที่เราจะศึกษานะคะเพราะว่าที่อ่าสถานที่ที่เราอยู่นะคะบริเวณที่เราอยู่เนี่ยก็คือจะมีโบราณสถานก็คือวัดหอยใช่ไหมที่มีความแปลกใหม่แล้วก็เป็น signature ของอ่ากบินทร์บุรีหรืออ่า ในเขตบ้านโคกอุดมเรานะคะ อ่ะแต่วันนี้สำหรับหัวข้อที่ครูมาคือสะพานข้ามแม่น้ำแควสร้างขึ้นเมื่อใดเพราะเหตุใดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยสร้างขึ้นเพราะเหตุใดแล้วก็อ่า นะคะต่อมาค่ะนักเรียนครูจะเข้าสู่ขั้นตอนนะคะของการรวบรวมข้อมูลนะคะการรวบรวมข้อมูลของครูนะคะก็จะเป็นการหาหลักฐานนะคะที่ใช้ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยความเป็นมาของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะครูก็ตั้งหัวข้อเลยความเป็นมาของสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะหลักฐานนะคะของสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยที่ค้นพบนะคะหนึ่งเลยก็คือจดหมายเหตุค่ะ ก็คือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเราจะแยกเป็นสองประเภทนะคะนักเรียนก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก่อนนะคะนักเรียนสิ่งที่คุณครูเจอนะคะคือจดหมายเหตุอ่าก็คือการเขียนเรื่องราวนะคะผ่านจดหมายเหตุนะสองก็คือการบันทึกของทหารญี่ปุ่นนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยคนญี่ปุ่นนะคะเคยเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมนักเรียนจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ย อ่าไม่งั้นไม่เกิดเหตุการณ์โกบุรีขึ้นนะใช่ไหมคะอ่ะ บันทึกเรื่องราวของญี่ปุ่นนะคะสิ่งที่ครูเจอมาจากนั้นนะคะแบบที่สามก็คือหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอ่าแม่น้ำแควนะคะ และตามด้วยหนังสือเกี่ยวกับทางรถไฟสายไทยพม่านะคะโดย โยชิกาวะนะคะฉบับแปลไทยอ่าหนังสือเรื่องนี้นะคะก็ได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของสะพานข้ามแม่น้ำแควเหมือนกันนะคะและสิ่งสุดท้ายค่ะสะพานข้ามแม่น้ำแคว สิ่งที่เจอก็คือจากแผนที่จังหวัดกาญจนบุรีอ่านักเรียนพอจะรู้หรือยังว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ที่จังหวัดอะไร อ่า ต่อมานะคะนักเรียนเราจะไปดูที่หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรบ้างว่าครูตาลเจออะไรหนึ่งเลยก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควแน่นอนใช่ไหมคะสองภาพถ่ายสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ สามนะคะสุสานเฉลยสงครามแสดงว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำสงครามที่นี่ด้วยใช่ไหมคะอ่ะและสี่ค่ะจะเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับแม่น้ำแควนะคะนี่ก็คือข้อมูลที่เราหามาได้นะคะต่อมาค่ะนักเรียน ทำการศึกษาหลักฐานนะคะครูตั้งหัวข้อเลยว่าก่อนที่จะศึกษาครูตั้งหัวข้อว่าหนึ่งหลักฐานอะไรบ้างที่ครูได้มาสองใครเป็นผู้สร้างสามเกิดขึ้นที่ไหนสี่เกิดขึ้นเมื่อใด ห้าเกิดขึ้นอย่างไรและสุดท้ายค่ะหกเพราะเหตุใดนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะชื่อหลักฐานที่ครูจะค้นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควใครเป็นผู้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะก็คือกองกำลังทหารญี่ปุ่นค่ะเป็นผู้สร้างเกิดขึ้นที่ไหนนะคะเกิดสร้างขึ้นนะคะคนญี่ปุ่นเนี่ยสร้างขึ้นที่ตำบลทุ่งมะขามอำเภอเมืองที่จังหวัดกาญจนบุรีอ่าเกิดขึ้นเมื่อใดค่ะเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เกิดขึ้นอย่างไรนะคะเกิดขึ้นโดยเฉลยศึกชาวตะวันตกนะคะแล้วก็ชาวเอเชียเนี่ย ในเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นอย่างไรนะคะโดยเฉลยศึกก็คือพูดง่ายๆก็คือทหารญี่ปุ่นนะคะได้เอาเฉลยศึกของคนเอเชียกับคนชาวภาคตะวันตกนะคะนำมารวมเป็นอ่า เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มคนนะคะแล้วเกณฑ์กำลังคนเหล่านี้นะคะมาสร้างสะพานแม่น้ำแควนะคะในที่จังหวัดอ่าที่ตำบลทุ่งมะขามนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพราะเหตุใดนะคะเพื่อบรรทุกกำลังพลนะคะแล้วก็สิ่งของต่างๆจากประเทศไทยไปยังประเทศพม่าแสดงว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะสามารถเป็นสะพานที่ใช้ในการเดินทางข้ามไปสู่ประเทศพม่าได้ถูกไหมคะอ่า ต่อมาค่ะนักเรียน นักเรียนอ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะร่วมกันตีความและอ่าจด ตีความนะคะแล้วก็นำข้อมูลเกี่ยวกับสะพานแม่น้ำแควเนี่ยมาแบ่งออกนะคะเป็นหลักฐาน สองขั้นสองแบบนะคะหนึ่งเลยนะคะเขาบอกว่ากองทัพญี่ปุ่นนะคะเป็นผู้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะที่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะคะด้วยแรงงานเฉลยศึกนะคะเพื่อเดินทางจากประเทศไทยไปประเทศพม่านะคะแบบที่สองนะคะข้อมูลที่สองเนี่ยที่ได้มาคือไทยกับญี่ปุ่นนะคะร่วมกันเป็นพันธมิตรเดียวกันนะคะในสงครามโลกครั้งที่สองไทยเนี่ยจึงทำข้อตกลงกับญี่ปุ่นนะคะให้มีการสร้างทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างประเทศนะคะก็คืออ่าประเทศไทยกับประเทศพม่านะคะเพื่อการเดินทางสู่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่มันมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ อ่ะข้อมูลที่เราเอามาตีความก็จะมีรูปแบบในลักษณะนี้นะคะต่อมาค่ะการจัดลำดับหรือเรียงข้อมูลนะคะเรียงลำดับข้อมูลในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะความเป็นมาของสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะนักเรียนข้อแรกที่เราต้องกำหนดคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหมคะบุคคลที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องคือใครก็คือชาวไทยชาวญี่ปุ่นรวมถึงเฉลยศึกนะคะชาติต่างๆเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะคะได้จับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะเอามาร่วมกันสร้างสะพานเกณฑ์เกณฑ์ชุกลุ่มคนเหล่านี้นะคะมาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ต่อมาค่ะปัจจัยที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะคะเกิดจากการสู้รบระหว่างญี่ปุ่นกับฝ่ายพันธมิตรนะคะในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะต้องการทัพจากประเทศไทยเนี่ยเดินทางผ่านประเทศพม่านะคะเข้าไปในประเทศพม่านะคะจึง ญี่ปุ่นเนี่ยจึงทำการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้เดินทางข้ามไปยังเพื่อให้กองกำลังของญี่ปุ่นเนี่ยเดินทางออกจากประเทศไทยไปผ่านประเทศพม่าเนี่ย ได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าการเดินทางทางน้ำก็ค่อนข้างที่จะลำบากใช่ไหมแล้วการที่ จะต้องเข็นกำลังคนเนี่ยขึ้นเรือไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากนะคะดังนั้นเนี่ยการเดินทางทางบกนะคะมันก็จะสะดวกสบายกว่าเขาจึงคิดสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะผลที่เกิดขึ้นคืออะไรหนึ่งเลยก็คือรถไฟสามารถแล่นข้ามแม่น้ำแควไปได้ใช่ไหมคะสองเชลยศึกได้รับ ความลำบากต่อการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเป็นอย่างมากใช่ไหมคะก็คือต้องถูกถ้าไม่ทำก็ต้องถูกลงโทษไม่ถูกยิงตายก็ต้อง ถูก เฆี่ยนตีนะคะในสมัยก่อนนะถ้าไม่หรืออาจจะถูกลุมทำร้ายอะไรอย่างนี้นะคะนักเรียนก็จะประมาณนี้นะคะซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองกำลังของคนญี่ปุ่นนะคะในสมัยนั้น เขาบอกว่าข้อสรุปนะคะที่ได้เพื่อเป็นข้อมูลในการนำเสนอในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยความเป็นมาของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะมีอะไรบ้างก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะสร้างขึ้นสรุปนะคะในแนวของทางสรุปนะคะก็จะอยู่ในรูปแบบว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะนักเรียนถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าค่ะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะโดยเกิดจากกองกำลังของญี่ปุ่นนะคะได้เกณฑ์เชลยศึกเนี่ยมาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะสร้างทางรถไฟนะคะเพื่อเป็นเส้นทางในการลำเลียงกำลังทหารอาวุธต่างๆนะคะเข้าไปสู่ประเทศพม่านะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียนสรุปความรู้ง่ายๆเลยนะคะก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยสามารถนำมาใช้ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทำให้เราเนี่ยทราบถึงเรื่องราวเหล่านั้น เรื่องราวที่เกิดเกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆนะคะได้มากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถนำเสนอข้อมูลนะคะให้กับคนอื่นเนี่ยได้ทราบหรือเข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะคะ อ่ะ สำหรับนะคะ การยกตัวอย่างในครั้งนี้นักเรียนมีใครที่ ยังไม่เข้าใจไหมคะว่าถ้าเราต้องการ ที่จะ ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งเลยอย่างที่คุณครูบอกนะคะนักเรียนก็คือการกำหนดหัวข้อนะคะเมื่อเรากำหนดหัวข้อเสร็จแล้วเนี่ยเรารวบรวมข้อมูลรวบรวมข้อมูลอย่างไรก็อย่างเช่นแยกเป็นหลักฐานว่าหลักฐานชิ้นไหนเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหลักฐานชิ้นไหนที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราได้หลักฐานมาแล้วเราจะรู้ว่าหลักฐานชิ้นไหนเนี่ยเกิดเคยเกิดขึ้นจริงนะสถานที่นั้นหรือหลักฐานไหนเนี่ยเกิดขึ้นทีหลังนะคะ เหตุการณ์นั้นๆนะคะ เมื่อเราได้หลักฐานมาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการศึกษาต่อก็คือการกำหนดหัวข้อตรงนี้เลยค่ะนักเรียนก็คือหลักฐานอะไรที่เราได้มามันชื่อว่าอะไร ใครเป็นผู้สร้างหลักฐานชนิดนั้นเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อใดอย่างไรเพราะเหตุใดนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลเหล่านี้มานะคะครูเชื่อว่าข้อมูลที่นักเรียนได้มาเนี่ยมันจะมีความที่มันจะเป็นเนื้อความที่ค่อนข้างที่จะเป็นจริงมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรา จะหาข้อมูลนะคะ หรือจะศึกษาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลเดียวไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องหาหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเนาะ เช่น ถ้านักเรียนจะศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาของวัดหอยนะคะ นักเรียนก็ต้องศึกษาหนึ่งเลยนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าถึงสถานที่ถูกไหมคะ ไปสอบถามกับคนในเขตชุมชนวัดหอยว่าทำไม วัดหอยถึงต้องสร้างจากเปลือกหอยนะคะ เนื่องจากสาเหตุใดทำไมถึงเอาเปลือกหอยมาจากตรงไหน ถึงได้สร้างวัดนี้ได้เยอะขนาดนี้นะคะ หรืออ่า นักเรียนอาจจะต้องเมื่อได้ข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วจากคนในชุมชนนะคะ นักเรียนก็ทำการสืบค้นในการอาจจะ search เข้าไปใน Google นะคะ เพื่อหาข้อมูลต่างๆ จากเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งข้อมูลแต่ละเว็บไซต์เนี่ยครูเชื่อว่ามันจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ถามว่า ข้อมูลบางส่วนเนี่ยมีความที่จะเหมือนกันจริงไหมมีแน่นอนนะคะ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจะมีข้อมูลบางส่วนนะคะนักเรียนที่มีความคล้ายคลึงกัน เมื่อมีความคล้ายคลึงกันแล้วเนี่ยเราก็จะต้องอ่านทำความเข้าใจว่าข้อมูลที่มันคล้ายคลึงกันเนี่ยมันมีเหตุและผลและมีความเป็นจริง หรือข้อเท็จจริงจริงไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนนำข้อมูลเหล่านี้มาแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถสรุปแล้วก็นำเสนอนะคะให้กับ เรื่องราวนั้นๆนะคะที่นักเรียนต้องการจะศึกษาเนี่ยได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถ ทักแชทนะคะ เข้ามาถามส่วนตัวกับครูตาลได้เลยนะคะ ในช่วง การเรียนออนไลน์ของเรานะคะ แล้วก็ใบงานนะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามได้เลย หรือใครที่ ไม่รู้ว่าจะต้องศึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับท้องถิ่นตัวเองนะคะครูก็ ยกตัวอย่างวัดหอยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หรือว่าโบราณสถานลายพระหัตถ์ เมืองศรีมโหสถนะคะ สระมรกตอะไรอย่างนี้นะคะ นักเรียนเป็นเป็นเกร็ดเกร็ดหัวข้อนะคะ ในการกำหนดหัวข้อของนักเรียนได้นะคะสระมรกตเกิดขึ้นในรัช รัชสมัยไหนนะคะ นักเรียนอาจจะตั้งหัวข้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการศึกษาค้นหาจากเว็บไซต์นะคะ ใน Google ต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่เว็บไซต์เดียวนะคะ นักเรียนอย่างน้อยนะคะ นักเรียนจะต้องศึกษาหาในหนึ่งอ่าสองถึงสามเว็บไซต์นะคะ แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้มาเขียนสรุปนะคะ ลงในใบงานให้ครูตาลนิดนึงนะคะสำหรับ ใบงานนะคะ นักเรียนก็คือส่งในช่วงเปิดเทอมนะคะ อย่างที่บอกนะคะนักเรียนใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักแชทสอบถามได้เลยนะคะครูตาลพร้อมที่จะ อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูตาลก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะนักเรียนแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย